สวัสดีครับ วันนี้ไม่แนะนำตัวมากนะ ก่อนอื่นก็ตัดพื้นสีเขียวก่อนเลยนะ ตามลำดับแรก นี่อ่ะ เสร็จแล้ว สามสองหนึ่งนะนะ อันนี้ที่ผมพูดเพราะผมพูดประกอบฉากเฉยๆนะ เอ้ยพ่อโรงเรียนไม่ใช่อย่างนี้ดิผมไปสอบไม่ทันนะ โอเคเราไปฉากต่อไปเลย เฮ้ยทำไมต้องมาเสียอะไรตอนนี้ด้วยเนี่ย อ่ะ แล้วก็ แบบนี้ครับ ตรงนี้นะ อ่ะ พ่อระวัง โอเค เสร็จแล้วก็ไป ตรงนี้ก่อนเลย ไม่ต้องนะ วิ่งก่อน ก็เดี๋ยวไปตัดใส่ช่องฉากเลย แต่ว่าพื้นหลังกรีนสกรีนคนละที่กัน ไป เปลี่ยนชุด เอาหน้าเชื่อพ่อเถอะ รับรองแน่นอน โอเค สัญญาก็ไม่มีด้วย เพราะว่าเราต้องหาคนช่วยแล้วแหละ โห ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอเค ไอ้สมชาย โอเค แล้วไปแสดงสมชายอืม
สหรัฐเนี่ยก่อสงครามโลกครั้งที่สาม
ยา
ก็เนี่ย
พ่อโอเค
สงครามโลกครั้งที่สาม
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เร็วมากเลยทุกคนเนี่ย
ครับ โอ้ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ